One, two, three, come on!
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่แนะนำสำหรับผู้ที่มีภาระหนี้สินทางด้านการเงิน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบ ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะครับผม ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
อ่ะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสกูสกุลนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับสล็อต ป.เปานะครับผมวันนี้ก็ผมพามาอยู่กันที่ ดับเบิลยู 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 Betflix หนึ่งสาม นะครับมาอีกแล้วครับกับเกมเกมนี้ครับต้นไม้มงคล ผมชอบและติดใจเหลือเกินนะครับแตกดีเหลือเกินมา ธรรมดานะ ติดใจติดใจก็ต้องกลับมาใหม่นะทุกคนนะ เราไปเป็นที่เท่าไหร่ดีนะทุกคนจัดไปแบบโทโบไปเลย อ่าฮะมาแล้วสามสิบเจ็ดบาทครับทุกคน เต็มหน้าตาครับ big win เข้าไวเหลือเกินครับผมโอ้โหสามพันสี่พันครับทุกคน ดูที่เอาดูดูดูมันโอ้โหเข้าดีเหลือเกิน แหมเข้าแบบให้ผมตั้งตัวเลยนั่นตั้งจัดมาอีกสามร้อยห้าสิบทุกคน โอ้โห หกร้อยยี่สิบห้ามา มาอีกสิมายาวๆเลย เออฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนนะ โตไวๆนะ อืม มายาวๆเลยฝากอีกวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรตามตามเด็ดขาดนะครับผม อือหือยังยังยังไม่แตกนะทุกคนอือหือยังจะทองไหมต้นไม้จะทองไหมยัง อีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคนมาแล้ว big win เป็นไงล่ะโอ้โห เท่าไหร่สี่ห้า หกอืม หกพันครับทุกคน โอ้โห จัดมาเดี๋ยวเบาเบสลงหน่อยทุกคนสักสามร้อยอือหือ ตั้งจัดไป เกือบแล้วไหมล่ะ อือหือสามสิบบาทโอ้โหรางวัลปลอบใจก็มาครับผม อือหือเกือบแล้วเกือบแล้วไหมล่ะ หนึ่งร้อยโอ้โห ฝากฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะครับ หายใหม่แล้ว big win อีกแล้วโอ้ยเข้าดีเข้าดีเข้าดังเหลือเกิน อีกสามพันครับทุกคน เป็นไงล่ะ เนี่ย เป็นเพราะแบบนี้ผมถึงย้อนกลับมาเล่นใหม่นะทุกคนนะเกมนี้โอ้โห ปรับลงหน่อยนะทุกคน ได้แล้วก็ต้องปรับลงอือ scatter เข้าครับผมเจ็ดสิบห้าบาทอือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลื่อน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 เอาให้มันต่ำไปเลย จัดไป โอ้โหฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนนะ อย่าลืมนะทุกคนได้แล้วก็ต้องถอยนะตามสไตล์นะทุกคน ว่าเริ่มพอแล้วหรือเปล่าผมว่า อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามสล็อต ป.เปาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปในวันข้างหน้านะคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับจะมีอะไรดีอะไรเด็ดเดี๋ยวผมจะมาเต้นให้ดูนะทุกคนนะ วันนี้พอแล้วครับขอกราบสวัสดีครับ